ยื่น คิว อาร์ Code แล้วก็เลี้ยวขวา ตมข้างหน้าเนี่ยค่ะ ผ่านมาแล้วรับกระเป๋าไปเที่ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันแรกของการมาเที่ยวเกาหลีใต้นะคะ วันนี้เราก็จะนั่งรถไฟฟ้าค่ะ เดินทางด้วยการใช้รถไฟฟ้า นั่งจากสนามบินอินชอนไปเมียงดงนะคะ เติมพลังด้วยขาหมูตุ๋นค่ะ แล้วก็มีเครื่องเคียง แล้วก็ขาหมูตุ๋นห่อผักค่ะ อร่อยมาก ทานพร้อมกับโซจูอร่อยนะคะ พออิ่มแล้วเราก็ไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ เช็คอินเสร็จเราก็มาเดินที่ตลาดเมียงดงค่ะ มากินไดฟูกุ กินขนมปลากรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อย แล้วก็มาเดินหาซื้อรองเท้ากันค่ะ รองเท้ายี่ห้อนี้กำลังฮิตกันมากเลยนะคะ แต่สำหรับเรามันแพงเกินไป สวย รองเท้าลดราคาเยอะมาก พอเดินเดินดูแฟนเราก็ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ค่ะ ที่ เอ บี ซี Mart ถ่ายรูปเป็นหนึ่งช็อต
หนึ่งจ้ะ
แล้วแล้วเราก็ไปนั่งกินซุปทะเลค่ะ ในเต็นท์ผ้าใบ บรรยากาศแบบเกาหลีเกาหลี แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอศครีมกับสตรอเบอรี่ ไอติมเมลอนของโปรด นี่คือบรรยากาศใน hotel ที่เราเช่าไว้เข้ามาเช็คอินเมื่อตอนบ่ายค่ะ
นึกว่าสิกินเลยเด้ สรุปขึ้นมาก็กินเลย
ซื้อไส้กรอกเซเว่นเข้ามาเวฟกินอีกทีนึง
แม่น มีแก้วพร้อมเราบ่น่าซื้อแก้วเข้ามา
ส่วนนี้คือส่วนกลางนะคะ มีไมโครเวฟ มีน้ำเย็นน้ำร้อน
มีเตารีดให้ด้วย
มีเตารีด มีโต๊ะรีดผ้า มีที่ชาร์จแบตให้ค่ะ
มีน้ำร้อนน้ำอุ่น
น้ำร้อนน้ำเย็น
น้ำร้อนน้ำเย็น
อันนี้คือห้องที่เราพักนะคะ ห้องนี้เรานอนไปแล้วมันก็เลยจะรกรกๆหน่อยค่ะ ห้องก็พอดีเก็บกระเป๋าพอดีนอนค่ะ เหมาะสำหรับเอากระเป๋ามาเก็บแล้วก็ออกไปเดินช้อปปิ้งเดินเที่ยวเดินกินค่ะ ไม่เล็กมากนะคะ พอดีสำหรับสองคน มีห้องใหญ่ด้วยค่ะ มีหลายแบบหลายไซส์ ตรงประตูกระจกนั้นก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ไปพักผ่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวต่อค่ะ